แข่งเลยแข่งเลยเจ๊
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม ค่ำคืนแห่งความสุขครับนี่
ห้า
สุขทุกวันครับนี่
หายหอย
หายเฮ้ย
รักมันไม่ก็ลึกเล็กอันนี้มันลึกเล็ก ไปจรดมองแก้วโลดแล้ว
ช่างแอลมาเยี่ยมเยียนครับนี่ช่างแอลครับนี่
มานุพักกันรึง
ทีมช่างมาถึงที่ครับนี่ เจ้าสิงห์ขนองนาครับนี่ พวงมาลัยนี่ หมุนไม่ได้ครับนี่
ตายครับตายตาย
หนักทุกวันครับนี่ พักตุกลาเด้อแรงตุกเสกตุกไอลาเด้อ
เซเต้
ตุกเสกตุกไอลา
ปาด ลูกปืนนี้น่าจะอยู
สาเหตุครั่บนี่น่าจะลูกปืนแตกครับ
เรือน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน200หรอกมั้งตามที่มันคิดนะ
ต้องไปซื้อตอนเช้าบ่ ฮะ ติ๊ก
เดี๋ยวมันวางให้ตรงแซงให้ตรงกรอบตรงกรอบเตี้ยจะยมได้โอ้ย แต่เป็นตรงอยู่คือเป็นสำคัญตรงเอานี่ไปให้ลูกลึงกับฟอกนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ห้อย
รีบซีโจกน้องใส่ไปก็เหมือนเดิมเวียนี่นะ เวียคัดนะ
เดี๋ยวยังเปลี่ยนแกนทำไมมัน พอกลึงทำไมเจ๊
ครับ ถ้าเปลี่ยนแกนทำไมนะโจรงกลึงเลยเอ้ยโจเชียงกงอยู่เชียงกงทำไมไม่ได้เลย
ฮะ อันนี้ไปยืนกลึงกลึงนะยังไม่เรียบหรอกอันนี้
เพราะว่า
นี่เบีย
เวียก็ยังช่วยได้นะ
มันเรียบไงบางเอวเบียต้องการความเรียบเลยตัวนี้เบียเป็นบอลสกูนะ
ใช่เด้ ไม่ใช่ตัวนู้นตัวนี้ ตัวล่างไม่ใช่สกรูนี้
อ๋อตัวล่างเหรอ
มันเป็นตัวล่างตัวประคอง
บอลสกูนี่บาแตะไปเลย
กูนูเธอมันเด้ ลากแกนกับของเชียงกงอ่ะราคาเท่ากัน เชียงกงยกลูกเลย 6,500 แต่มาเคยติ้งนะแต่ติ้งอยู่บนไหน
ต้อง พวงมาลัยเลย
มัวตั้งมัดเลยตั้งแกนเลยตั้งแกนกรอมเลยมัวตั้งกระบาลพวงมาลัยเลย
อ๋อเกิดพอดีอนุเกิดบานอนุพอดีเนาะจ้าเนาะ บานนา ไฟเลี้ยวกับใส่
มันก็ตี มันก็
เงือ
ถ้าหาได้ถ้าหามีมันก็จะมีอยู่ 6,500 มันแล้วแต่ ยังรัวบ้านนะถ้ารัวบ้านไปก็มันจะมาทั้งสวิตช์ไฟเลี้ยว
บางทีก็หมุนง่ายบางทีก็แข็งครับนี่ลูกปืนแตก ไม่น่าเราจะถอยลงคลองอยู่เรื่อยครับนี่ ตาบอกจะถอยลงคลองอยู่เรื่อยครับ
ก็เริ่มถ้าเกิดเจอว่าเชียงกงเม็ด
เด้งบ่
ถ้าเกิดว่าเชียงกงนี้ก็ติงเยอะเชียงกงไม่ได้เลยจ้ะ ไปจอกมาน้องนะถ้ามันตรีบเดี๋ยวก็ ไม่รู้มันจะขัดตอนไหนนะเดี๋ยวก็ประกอบมันก็เหมือนกันแหละแต่เดี๋ยวต้องเหมือนโรงกลึงนะว่าโรงกลึงเขาทำสวยไม่สวย แต่โรงกลึงจะเธอร้อย
เอ้ยเด้งระบายเต้นเอาระบึ้นเนาะ
ได้
สวยจัดกี่
น่าเคยใจก็ได้เลย
เคยพนองวิดีโอเวียพนองวิดีโอมันพี่ใบวิ
นี่อยู่ตรงสร้างบาร์นี่ขึ้นมาใหม่เด้ นี่บาร์สุดท้ายนี่วิสักเอ้ยนี่
ทางเข้าไปนะ
นี่ทางที่มันจะหลุดอะ
ทางเข้าไปยิงทางอันนี้เวียนะเวียะ
เยอะฟอกไปก็เวลาแต่โรงกลึงก็ทำให้สวยไม่สวยนะมันอยู่ที่โรงกลึงนะ
กี่เธอบ้านบ่
กี่เธอบ้าน
สาเหตุครับนี่
โรงกลึงเธอบ้านไปก็ไม่หมดเยอะ
สั่งเดี๋ยวมาเรือเองเลยครับนี่ ทีมลูกน้องมาเต็มคันรถครับนี่ จะมืดๆหน่อยครับผม
ไทยละ80,000ซื้อมาใหม่นะ
นี่นะ
เครื่อง 80,000
ไหน
นั่นไงดีแม็กเนี่ย แต่ทำไมเฮ้ยจะเฟส 80,000นี่เครื่องคันนี้แหละ
รถนั่นนี่รถกัด
เอาจากรถ เอาจากนบุรีรัมย์
กี่ยมออยเปรย์จริง
อัปเกรดจากปี 05 เป็นปี 2016
ช่างเอวจัดให้ครับ ดีมากคันนี้ครับนี่ไม่ใช่ดีแม็กดีมาก
น่าตะไคร้กันตัวไหนไหม
ครับเตี้ย
โอ้ เจ๊มาจ้ะ โยนเจ๊โอ้ยตะไคร้กันตัวมือว่าเชงกงแทน
สายร้อนครับเขาทำอะไรกันครับนี่
นะพับโตพับเอ็มโต
ดูสายร้อนครับ
น่ารักเลยอันนี้พ่อหัว น่ารักเลยเนี่ยอันนี้พ่อน่ารักเลยสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
มาโจนี่ดังเลย ดังเลย
อันนี้พ่อน่ารักเลยนะเว้ยอันนี้พ่อน่ารักเลยนะสุดยอดเลย
เทจะรับคน
ดูสายร้อนครับนี่ร้อนแม่งร้อนทั้งวันครับนี่
เยอะ
ไม่รู้อะไรโดนบันดาลครับนี่
วันนี้วันปล่อยผี
ตัวอยู่เลยถึงตึกมันอยู่พออันนี้
เป็นน้ำมันยูรมันรับประกันไม่ได้
แท็กพังเด้อนุ
ตอนนี้ขัดตอนนาเบรกตอนนา
แท็กพังเด้อ แท็กพังเด้อเลยจ้อนะ แท็กเลยแท็กเลยแท็กเลย
มันเล่นไม่ได้เหรอ081 06
อาเต้มุ้ยนะ
ครับนี่รถดำต้องขออภัยนะครับนี่มืดครับ
เธอสนับมองกี้เลย เน็ตกรอบเลย
นาเธอทำไมมั้งเธอเองนาไหม
ยังเลยจำ
ไม่ใช่เงา
ลิงลิงนะลิงลิงลิงรู้เลยนานแม่เลยบอกเก่งละเด้อเก่งเรื่องกี้ตะกี้ละตอนนา
เก่งนะเก่งนะ
หน้าจะนำไว้นี่
กระบาดจะหน่อยเต้า
อ๋อ
ยูทูบเบอร์ครับ
เอ็งกระลิงตัวเองเองวะ
ណា គិតកយុក ឡាវើកយុកចេះវើចាប់ប្លង់អាយុចេះទេចាប់ប្លង់អាយុចេះគេឡាជួយទៅប្រែแล้วเลยแล้วเลย
ไอหนึ่งในฟองเองไอ้
ទេ
เธอตอนหนาวเลย
ទេ ក៏ต้องអាយុកញ៉ែទេ ស្លី គ្នាឡើងមុខយ៉ាង អាយុ
ไปเลยเลยแรงรับยอกเลย
ទេដៃយើងនៅជាបានខ្លួនយើងអាយុញ៉ែយកដល់វាឃើញវា អត់ឃ្លៀ
นี่เป็นน้ำมันนะจะรถ
ยับเลยครับนี่สายร้อนนี่ สอนนี่
ยูทูบเบอร์กี่กับยูทูบเบอร์กี่กับพูดง่ายเลยเนาะ ไงไม่พูดคลิปเลย ถูกใจมันเนาะเด้งเลิงแล้ว
ติดตามปั๊บเด้งอย่างเดียว
เด้งอย่างเดียวเลยเด้งเลิงแล้ว
ก็อัปเดตแล้ววะรถคุยรถไอ้ทาง YouTube เลยมัวเลย
อันนี้คือบัญชี
จะจอยหน้าโบ
อ๋ออันนี้เลขบัญชี
เลขของเพจ
ก็อาจารย์โอเค กูสบเกยจอไง
เบอร์โทรศัพท์
ไงใบบนคลิป
เลวเลยดับตู้ได้เคลียร์
แต่อุสมเกียรติน้ำมูสามตราวะ
เคยต้องโทรหาลูก
พูดว่า
นี่เป็นเลขเวีย061
นะ
เบอร์เวีย
ฮะ
โอ้เบอร์เวีย
นี่มันอยู่ในเราต้อง
061
โอ้ลุงพี่ยืนกล้าเลย
061 889
ฮะพี่เริ่มนี่
มือคลิปมันตรงใช่ปะ แต่ละคนนะ
ก็ตั้งเลยจ้า
ก็ที่น่ารักเลย
มาลาได้มาก็ตั้งเลย
นี่061 889
เดี๋ยวถ้าแกเริ่มมาครับนี่
ลูกน้องมมานไปเถอะบุญเนี้ย
ว้ายมือปืนเด้อนี่โออาโออามาจะได้นี่
ใส่
โออาโออามาเลยครับมือปืนครับนี่
รถจอมุน
3-4 คนครับนี่มานี่
ทีนี้อาลิตานี่
ตื่นกันทั้งบ่อครับ
ธรรมดาจะตุ้มปุงยายมาทำไมฟัง
เบอร์อาลิตา
เออเจ๊งเจ๊งจะตุ้มปุงยายมาทำไมฟังโจตามใจ
เอ๊ะเกิดเนี้ย
เสือเล่งนะบันไดยายมาทำไมฟัง
โนผมดูกินลังเอ็นมัน
ราคาหุด ใส่หุดใส่หุด
ลังเตาดอกไฮลิกหนึ่งตึกลังเป็นตึกไฮลิก
เตรียมเอาไว้
โอ้ย
ทีมช่างครับนี่ทีมช่างครับนี่ วัยรุ่นเซ็งครับทีมนี้
กระตังมันมเอง เดี๋ยวไอ้ตัวตีน้ำแข็งเตะ
เกิดกับมันโอนมาเวียฟังใส่
เตะอยู่ใต้ติ้งเลยมาอุ่นมาโอนเตะโอนเลย
เอากลับไปซ่อมครับนี่จอดครับเคสครับคันสิงห์นองนาพรุ่งนี้ เอามาพาดครับครึ่งวัน
เจ็ดหน่อยเทพมันอ่ะ
ฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับสวัสดีครับ